เราจะไปที่เว็บสามเพื่อสร้างกระเป๋าเงินกันนะครับ เอาล่ะ สำหรับคนที่ยังไม่มีการกระเป๋าเงินให้กดที่นี่เลยครับ ที่ปุ่มสร้างเลยครับ แล้วรอให้มันเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขั้นตอนถัดไปในส่วนของการตรวจสอบความปลอดภัยนั้น เราไม่สามารถบันทึกได้แต่จริงๆแล้วมันง่ายมากสิ่งที่เราต้องทำคือการตรวจสอบไปเรื่อยๆและมันคือ ตอนนี้เรามาที่ส่วนการตรวจสอบกันแล้วครับจริงๆแล้ว เราต้องกดยืนยันตรงนี้นะครับ ที่นี่คือการตรวจสอบครับ และมันพาเราไป ในส่วนของการสร้างรหัส คิว อาร์ นั้นมันสำคัญมากที่คุณจะไม่แชร์รหัส คิว อาร์ นี้กับใครนะครับ ตอนนี้เรามีกระเป๋าเงินแล้วครับ ตอนนี้เรามีกระเป๋าเงินเว็บสามที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำคือเราต้องไปที่เว็บสามของ Binance และเพื่อไปที่นั่นเราต้องไปที่กระเป๋าเงินครับ ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำคือ เราต้องไปที่เว็บสามของ Binance และเพื่อไปที่นั่นเราต้องไปที่กระเป๋าเงินครับ ที่นี่เรามีภาพรวมของการแลกเปลี่ยน Binance ที่ทุกคนที่มีแอปพลิเคชัน คุณควรรู้จักมันให้ดีนะครับ เพราะถ้าคุณสังเกตดูที่ด้านบนตรงที่เขียนว่าแลกเปลี่ยน ข้างๆนั้นให้เรากดที่เว็บสาม ครับ และมันจะพาเราไปที่กระเป๋าเงินแบบกระจายศูนย์ของ Binance อย่างที่เห็นที่นี่ผมมี บี เอ็น บี บ้าง แต่ยังไงก็ตาม ถ้าเราคลิกที่นี่ที่ บี เอ็น บี คุณจะเห็นว่าที่ด้านล่างเขียนว่าเติมเงินเข้ากระเป๋าเงินเว็บสามด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว ถ้าคุณต้องการวิธีที่ง่ายที่สุดคือการโอนจากที่นี่ครับ ถ้าคุณมีในกระเป๋าเงินแบบส่งออกก็ให้กดที่นั่นเลยครับ ที่นี่ คุณเห็นแล้วนะครับว่ามีธนบัตรสำหรับน้ำเลดและโอน พี เอ็น วี ที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณต้องการซื้อครับให้กดที่โอนเลยครับ แล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นยอดเงินที่คุณต้องการที่นี่ครับ กลับไปที่หน้าก่อนหน้านี้ และเมื่อเรามี บี เอ็น บี โอนเข้ามาแล้วครับ ขั้นตอนถัดไปคือการเพิ่มโทเค็น Bitcoin ครับ สำหรับสิ่งนี้เราต้องเลื่อนลงไปข้างล่างและดูที่จัดการโทเค็น ครับ เมื่อเรากดที่จัดการโทเค็นจะมีรายการโทเค็นที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้าครับ ดังนั้นเรามาที่ด้านบน ทางขวาเมื่อจัดการโทเค็นครับ เรากดที่นี่แล้วคุณจะเห็นว่ามีตัวเลือกนำเข้าโทเค็นและเครือข่ายครับก่อนอื่น เราต้องใส่เครือข่ายที่อยู่ของสัญญาและเมื่อใส่ครบแล้วมันก็จะ ออกมาให้เราเห็นครับ เข้าใจไหม เรากดที่นี่เพื่อเลือกเครือข่ายแล้วเลือก บี เอ็น บี ครับ Smart Chain ครับ และตอนนี้เพื่อดูสัญญาที่อยู่ของสัญญาครับ เราจะไปที่เว็บไซต์ทางการของ Bitcoin นะครับ เข้าใจไหม แล้วถ้าเราลงมานิดหนึ่งนะครับ คุณจะเห็นนะครับ ที่เขียนว่าสัญญา Bitcoin ครับ ถ้าเรากดที่สัญญา Bitcoin ถ้าเราไป ไปที่หน้าทัศน์ที่มีสัญญาครับ โอเคครับ ถ้าเราลงมานิดหนึ่ง คุณเห็นที่นี่ไหมครับว่าสัญญาคือ ศูนย์ เอ็กซ์ ห้าสิบสอง โอเคครับ เรากดคัดลอกครับ โอเค และแบบนี้เราก็กลับไป ที่กระเป๋าเงินของ Binance แล้วที่เขียนว่าที่อยู่ของสัญญาครับ เรากดวางครับ เมื่อเรากดวางแล้วครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันออกมาแล้ว Bitcoin ครับ ตอนนี้คุณเห็นสัญลักษณ์ และโทเค็นแล้วเรากดนำเข้าครับ โทเค็นได้ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วครับ เมื่อโทเค็นถูกเพิ่มเข้ามาแล้วครับ เรากลับไปข้างหลังนะครับ เรากลับไปข้างหลังนะครับ และที่นี่ถ้าเราลงมานิดหนึ่งนะครับ คุณจะเห็นว่าเขียนว่า เรากดเปิด Bitcoin แล้ว ก็กลับไปข้างหลังครับ คุณจะเห็นว่าที่นี่มันออกมาแล้ว โอเคครับ และเมื่อเรามี Bitcoin แล้วนะครับ ที่นี่ครับ ถ้าลงมาที่ด้านล่างในเมนูเราต้องไปครับ มาค้นหากันเถอะครับ เรามาที่นี่เพื่อค้นหาครับ คุณจะเห็นว่าที่นี่ อันนี้คือสำหรับ ไปที่ แพนเค้กครับ มันสำคัญมากที่นี่นะครับ ในขั้นตอนนี้ถึงแม้ว่าคุณจะเห็นประวัติที่นี่และเห็นที่นี่นะครับ ให้คุณใส่คำว่า แพน
แพนเค้กจดข้อความสำคัญนี้ให้ดีนะครับ มันสำคัญที่คุณต้องเขียนลงไป ตรวจสอบให้แน่ใจว่าที่อยู่ของแพนเค้กถูกต้อง ถ้าเห็นตัวอักษรแปลกๆก่อนกดแพนอาจเป็นการโกงนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ที่อยู่นั้นถูกต้องไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามหากคุณเห็น จดหมายดังกล่าวมาก่อน ถ้าแพนเค้กเก็บข้อมูลไว้แล้ว มันมีการโกงเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่สำคัญ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา เพื่อไม่ให้กระเป๋าเงินของคุณถูกขโมยไปนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้ว ที่นี่คุณจะเห็นว่าเมนูด้านล่างมีคำว่าเทรดอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็กดที่เทรดกันเลยนะครับ ดีมาก อย่างที่เห็นเรากำลังอยู่ที่นี่ไหน เพื่อไม่ให้มีการขโมยกระเป๋าเงินของคุณนะครับ ดังนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้ว ที่นี่คุณจะเห็นว่าเมนูด้านล่างมีคำว่าเทรดอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็กดที่เทรดกันเลยนะครับ เอาล่ะครับ อย่างที่เห็นเรากำลังอยู่ที่นี่ไหน หน้าแรกของ Swap ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำก่อนที่จะทำอะไรคือกดที่ Connect ตรงนี้นะครับ เราจะมาทำการเชื่อมต่อกระเป๋าเงินกันนะครับ ตอนนี้เรามีกระเป๋าเงินพร้อมแล้ว จากนี้คุณจะเห็นว่าไอคอนของกระเป๋าเงินขึ้นมาแล้ว และมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ยอดขั้นต่ำของ บี เอ็น บี ที่นี้ด้านบนคือโทเค็นที่เราต้องการใช้จ่าย และด้านล่างคือโทเค็นที่เราต้องการซื้อครับ เรามาที่นี่ แล้วก็กลับไปวางสัญญาของ Bitkoin อีกครั้งและตอนนี้คุณจะเห็นว่ามันขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อทำการนำเข้า เราก็กด ที่นี่แล้วมันจะขึ้นมาด้านล่างนะครับ ขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนถัดไป มันสำคัญมากที่คุณไม่ควรใส่ยอดสูงสุด ที่คุณมีนะครับ ขั้นตอนถัดไปคือการใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจ่ายเพื่อซื้อพิกเซลนะครับ ในกรณีนี้ผมจะให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คุณสามารถใส่จำนวนเงินที่คุณต้องการได้เลยนะครับ มันสำคัญมากที่คุณไม่ควรกดที่ยอดสูงสุดนะครับ เพราะถ้าคุณกดที่ยอดสูงสุดคุณอาจจะไม่มี บี เอ็น บี เหลือเลยนะครับ เพื่อจ่ายค่าก๊าซสำหรับการทำธุรกรรมในอนาคตนะครับ แนะนำให้คุณเก็บเงินไว้ประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์ หรือ หนึ่ง ดอลลาร์ครึ่งใน บี เอ็น บี เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในวันข้างหน้าในการจ่ายค่าก๊าซนะครับ อย่ามีปัญหาในวันพรุ่งนี้ในการจ่ายเงินนะครับ ค่าก๊าซ โอเคครับ ตอนนี้เรามี สี่ กับ เจ็ด ดอลลาร์ สี่สิบสาม เซนต์นะครับ ซึ่งเราจะได้ ยี่สิบสี่ บิตคอยน์ครับ ขั้นตอนถัดไปที่สำคัญคือที่นี่ ใน Deposit ครับ ต้องเปลี่ยนมันและตั้งไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่สำคัญมาก เพราะคุณรู้กันอยู่แล้วครับ มันมีค่าธรรมเนียมครับ และถ้าเราทิ้งไว้ที่ศูนย์ครึ่งนะครับ มันจะไม่อนุญาตให้เราทำธุรกรรมดังนั้น เราจะตั้งไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และกดที่ swap ครับ ที่นี่ครับ ตอนนี้เราจะเห็นเส้นทางที่มันจะทำและทั้งหมดในจำนวนที่เราจะได้ครับ กดและเราก็กดยืนยันการ swap ครับ มาดูกันนะตอนนี้ ที่นี่ ขออนุญาตครับ ในกรณีนี้ครับ ผมมีลายนิ้วมือแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นที่ก็แค่กดไปเลย แล้วเราก็ทำธุรกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ